สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ นะครับ สวัสดีกลางวันนะฮะ วันนี้นะครับน้องมีนะครับ รุ่นรวยพันล้านกับรุ่นรวยแสนล้านนะครับ ก็เสมาหลวงปู่คีบมาเปิดลุ้นให้อีกประมาณ 7 ลุ้นนะครับ เพิ่งได้มาใหม่นะครับ ก็นะครับพี่ๆ ขอมานะครับ รอยังมีตกหลงเหลืออยู่นิดนึงนะครับ กับรุ่นพันล้านผมมีอยู่ 4 องค์นะครับ และรุ่นรวยแสนล้านของหลวงปู่จือยังมีอยู่ 6 องค์นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆ กันนะครับพี่ชายนะฮะ ถ้าชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะ EP วันนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับนะ แบ่งปันเบาๆ พี่ชายนะครับนะ ผมชุดสุดท้ายพี่ชายนะครับ ก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้พี่ๆ นะครับ เห็นพี่ๆ ทักมาเมื่อเช้านะครับ อยากได้นะ เอาไปบูชากันนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายการแรกกันเลยพี่ชายนะครับ รายการแรกรายการนี้เป็นรุ่นรวยพันล้านนะครับนะ ผมขอเปิดแบ่งปันเบาๆ นะให้พี่ๆ นะครับ เพราะเหลืออยู่ 4 องค์เองพี่ชายนะครับ รายการนี้เนื้อทองเหลืองซาตินนะครับนะ เป็นลงยาน้ำเงินพี่ชายนะ เหรียญคมๆ สวยๆ พี่ชายนะครับ เป็นซีรีส์ต่อกันพี่ รุ่นรวยพันล้านกับรวยแสนล้านนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังตอกไก่นะครับ ตอกทอรอเลขค้นเบอร์หมายเลข 7 ตัวเดียวพี่องค์นี้นะครับ รายการนี้ขอ 220 บาทนะครับพี่ชาย รายการที่ 1 นะฮะ รายการที่ 2 ครับ รายการนี้เป็นแบล็คโรเดียมลายทองพี่ชายนะครับ เนื้อ 2K นะครับ ตอกโค้ดหัวเสือเลขค้นเบอร์หมายเลข 23 ฮะ รายการนี้ผมขอ 250 บาทพอพี่นะ ปกติอยู่ 400 ได้นะพี่องค์นี้นะ ขอ 250 บาทแบ่งปันพี่ๆ เบาๆ ครับ ต่อมารายการที่ 3 ครับ รายการนี้เป็นสามกษัตริย์เลยพี่ชายนะครับ แบล็คทองนาคนะครับ นี่ฮะ 3K ตอกโค้ดหัวเสือรอบนะฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข 14 ครับ เนี่ยฮะ รายการนี้เอาไป 250 บาทเหมือนกันพี่ชายนะครับ แต่ถ้าพี่เอา 2 องค์นี้ผมให้คู่เลยนะครับ ผมให้คู่ 400 บาทนะครับ สวยมากนะพี่นะ เหรียญรวยพันล้านนะครับ นั้นได้แรงเหมือนกัน แรงเลยนะฮะ นะ ต่อมาเหรียญนี้ครับนะ นี่ฮะ รายการนี้เป็นแบล็คโรเดียมลายนาคครับ นะฮะ แบล็คโรเดียมลายนาคครับ สองกษัตริย์นะครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข 4 ครับ รายการนี้น้องขอที่ 200 บาทพอพี่ชาย รายการนี้น้องขอที่ 200 บาทพอครับ รายการที่ 4 ต่อมารายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 5 จะเป็นรุ่นรวยแสนล้านนะครับนะ รายการนี้เป็นกระไหล่เงินลงยาธงชาตินะครับ ฝั่งเพชรซีแซดตรงสังกตินะครับ รายการนี้น้องขอที่ 250 บาทนะครับ รายการที่ 5 รายการที่ 6 นะครับ รายการนี้เป็นกระไหล่ทองนะครับนะ ฝั่งเพชรซีแซดตรงสังกะสีนะ เป็นลงยาธงชาติเหมือนกันพี่ เลขค้นเบอร์หมายเลข 7 นะฮะ แต่ถ้าพี่เอารับรายการที่ 5 กับรายการที่ 7 นะครับ เนี่ยพี่เอาไปคู่กันนะ ผมแบ่งปันให้นะครับ นะ ผมขอที่ 300 เอ้ย ผมขอที่ 400 บาท ผมจบให้ครับ นะฮะ 400 บาท ผมจบให้พี่ชายนะฮะ สวยๆ พี่ กระไหล่เงินกระไหล่ทองนะ ฝั่งเพชรซีแซดนะฮะ รายการรวยแสนล้านนะครับพี่ชายนะครับ สวยๆ นะครับ รวยแสนล้านผมก็เหลือแค่หกองค์พี่นะฮะ ตอนนั้นแรงมากนะครับ นี่คือนะครับ ยังนะฮะ เก็บไว้ให้อยู่นะฮะ ต่อมารายการนี้พี่ชายครับ รายการที่ 7 ครับ รายการที่ 7 รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนพี่ชายนะฮะหน้ากากถุงทองพี่ชายเลขค้นเบอร์หมายเลข4ตัวเดียวฮะหลักเดียวฮะด้านหลังสวยๆอย่างนี้พี่นะนี่ครับรายการนี้เอาไปเพียงแค่220 บาทพี่ได้บูชาพระสวยฮะนี่ฮะรวยแสนล้านพี่ชายนะหน้าคมๆเลยครับต่อมาครับพี่ชายอีกหนึ่งรายการครับนะรายการนี้ก็เป็นเนื้อมหาชนวนเหมือนกันครับพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข43ครับรายการนี้เอาไปพี่ชายนะฮะราคาเท่ากันพี่200 บาทนะครับเอาไปบูชากันได้เลยครับพี่ชายนะฮะรายการที่8นะครับนี่ยกคู่300ไปเลยพี่ยกคู่350ไปเลยพี่นะครับสวยๆอย่างนี้พี่นี่ฮะซื้อฝากญาติผู้ใหญ่พี่น้องได้ครับนี่ฮะกล่องครบบูชาแท้จากวัดนะฮะการันตีเลยนี่ฮะบูชาที่สวยกันเลยพี่350 บาทนะครับงามๆครับพี่ชายนะฮะรายการที่7กับรายการที่8นะครับต่อมารายการที่9ครับรายการที่9เป็นแบ็คโรเดียมลายนี่ฮะเงินทองนาคนะครับสามกษัตริย์พี่ชายเลขค้นเบอร์หมายเลข7นะครับนี่ฮะคล้ายๆกับองค์นี้เลยนี่ฮะคล้ายๆกับรุ่นรวยพันล้านนะครับนะเป็นพิมพ์เดียวกันพี่ชายแค่ปรับตกแต่งชื่อรุ่นนิดนึงนะสวยๆนะนี่ครับนี่ฮะรายการที่9นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข7นะฮะนี่ฮะรายการนี้แบ่งเท่ากันพี่ชาย250 บาทแต่ถ้าพี่รับคู่กันนะรับคู่กันผมลดให้พี่ขอแค่400 บาทพอนะครับซีรีส์ต่อกันนะครับต่อมารายการที่10ครับนี่รายการที่10ครับแบ็คโรเดียมลายทองพี่นะสวยๆทองเงาๆอย่างนี้เลยเลขค้นเบอร์หมายเลข56นะฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข56ครับสวยๆเลยนะครับพี่ชายรายการที่250 บาทเช่นเดียวกันครับนะยกคู่ก็400พี่นะลองเลือกดูได้เลยพี่ชายนะครับความสวยนะครับซื้อฝากญาติพี่น้องผู้ใหญ่ได้เลยนะครับต่อมารายการที่11ครับรายการที่11จะขอเป็นเปิดให้นะครับนะฮะรายการที่11 12 13 14 15 16 17 18ขอเปิดให้พี่ชายนะครับนี่ฮะได้มาอีกประมาณ7รุ่นนะครับก็มาจัดให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับขอปิดต่อเข้ามา7รุ่นนะครับของเราหมดแล้วพี่ชายนะครับเหลือแต่รายการอัปเดตนะครับเดี๋ยวมาชมพี่นะรายการนี้รายการที่11ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองระฆังตัดชิดหลังเรียบเลขคนเบอร์103ฮะนี่เอาไปพี่ชายนะครับแบ่งให้พี่ชายนะครับนะขอที่180 บาทนะครับ180 บาทเป็นแฟนพี่ชายนะครับรายการที่11นะครับขอ180 บาทพี่ตัดชิดนะครับไม่ใช่งานหน้ากากนะตัดชิดหนาๆพี่นะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการที่12ฮะรายการที่12เปิดออกมาพี่เนื้อทองระฆังหน้ากากเงินแท้ขอบน้ำเงินซุ้มแดงครับโอ้โหรายการนี้สวยพี่นี่ครับงานฉลุ2ชิ้นนี่เดี๋ยวผมตัดให้ชมครับอยากให้ชมนะพี่ชายนี่ฮะอยากให้ชมอยากให้ได้พี่ๆเห็นเหรียญที่สวยกันพี่ชายเอาไปบูชาขึ้นคอได้ไม่ต้องอายใครครับนี่ฮะดูงาน2ชิ้นนะพี่นะนี่ฮะเลขคนเบอร์หมายเลข85ครับนี่งาน2ชิ้นนะพี่สวยๆเลยพี่ชายนะเอาไป250 บาทพอนะครับรายการที่12นะครับ ต่อมารายการที่ 13 ครับ รายการที่ 13 เปิดออกมาพี่ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะฮะ เจาะห่วงใส่ห่วงพี่ เลขต่อโค้ด 9 รอบนะฮะ เลขโค้ดเบอร์ 43 ฮะ นี่ฮะ สวยๆ เลยพี่ชายครับ รายการนี้ นี่ฮะ รายการที่ 13 นะ เอาไป 200 บาทพอพี่ชายนะครับ ต่อมาฮะ รายการที่ 14 ครับพี่ชายนะครับ รายการที่ 14 ครับ มาเปิดพร้อมๆ กันครับ รายการที่ 14 เปิดมาเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะฮะ ตัดชิดหลังเรียบนะครับ เลขโค้ดเบอร์ 132 ฮะ เลขโค้ดเบอร์ 132 พี่ รายการนี้รายการตัดชิดครับ ขอที่ 150 บาทพอนะครับ ขอที่ 150 บาทพอ พร้อมจัดส่งให้พี่ชายนะครับ รายการที่ 14 นะครับ ต่อมาฮะ รายการที่ 15 ครับ รายการที่ 15 รายการนี้เป็นเนื้อกะไหล่เงินครับ ลงยาจีวร ลงยาพื้นแดงขอบเขียวซุ้มแดงฮะ เลขโค้ดเบอร์ 112 ครับ นี่ฮะ โอ้โห รายการนี้สวยจริงนะครับ 250 บาทพอพี่ชายนะครับ บูชาที่สวยกันเลย 250 บาทพอครับ รายการนี้นะครับ รายการที่ 15 นี่ครับ โอ้โห งามๆ นะครับ ต่อมาฮะ รายการที่ 16 ครับ รายการที่ 16 เปิดมาพี่ รายการนี้กะไหล่เงินนะครับ ลงยาจีวร ลงยาพื้นลายเสือฮะ โอ้ย รายการนี้สวยนะครับ รายการนี้เนื้อกะไหล่เงินลงยาเสือครับ รายการนี้ 250 บาทเท่ากันพี่นะครับ 250 บาท ยกคู่ 400 นะครับ ยกคู่ 400 ได้เลยนะครับ รายการนี้งามๆ ครับพี่ชาย รายการที่ 16 นะครับ ต่อมารายการที่ 17 ครับ รายการรองสุดท้ายพี่นะ รายการที่ 17 รายการรองสุดท้ายครับ รายการที่ 17 เปิดขึ้นมาพี่ รายการนี้แบล็คโรเดียม ลงยาพื้นชมพูนะพี่ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข 4 ฮะ โอ้ สวยงามนะครับ รายการนี้เอาไป 200 บาทพอพี่ชายครับ รายการที่ 17 นะครับ ต่อมาครับ รายการสุดท้ายพี่ชาย รายการที่ 18 รายการสุดท้ายฮะ รายการที่ 18 รายการสุดท้ายครับ รายการนี้เนื้อทองผิวส้ม หลังแบบปิดทองจีวรครับ เลขโค้ดเบอร์ 145 เอ้ย 148 ปิดทองจีวรพี่ สวยๆ พี่ เอาไป 200 บาทพอครับพี่ชาย รายการที่ 15 นะครับ เอาไป 200 บาทพอนะครับ ได้บูชาสวยๆ กันเลยนะครับ นะ สำหรับนี้ก็มีแบ่งปันให้พี่นะครับ 18 รายการนะครับ ลองเลือกชมดู หากชอบถูกใจตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ สำหรับนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆ ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ